รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกันค่ะ
วันนี้เช่นเคยเลยนะครับ จัดเต็มครับ ถึงพริกถึงขิงครับ เนื้อหาสาระแน่นๆครับผม
แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะเรื่องราวของคุณผู้หญิงนะคะที่คุมกำเนิดกันโดยการใส่ห่วงคุมกำเนิดจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
อ่า
ที่จะต้องเรียนรู้ว่าหลังจากใส่ห่วงคุมกำเนิดแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นกับเราได้บ้าง ไม่งั้นอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะท้องหรือไม่ท้องหรือเกิดอะไรกันแน่นะคะ
อ่า
รวมถึงการสำรวจสุขภาพภายในของผู้หญิงเราด้วย จากการสังเกตอะไรรู้ไหมคะ
อะไรครับ
ชุดชั้นในที่เราใส่อยู่เป็นประจำเนี่ยแหละค่ะ คุณจะช่วยสังเกตด้วยก็ได้นะ
ช่วยช่วยเป็นคนดูแลแฟน
เดี๋ยวมีเทคนิคมาบอกกันวันนี้จากคุณหมอกันด้วยค่ะ
จริงแล้วนี่เป็นเรื่องราวของสุภาพสตรีนะครับ แต่ว่าแมนๆอย่างพวกเราเนี่ยรู้ไว้ก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ
สำหรับใครก็ตามนะครับ อยู่ในวัยและที่อาจจะต้อง plan เรื่องของการเขาเรียกว่าอะไร plan เรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยนะ มีความรู้ไว้ยังไงก็ดีเสมอนะครับสำหรับตอนนี้มาลองดูดีกว่าว่าไฮไลท์ของรายการชูรักชูรสของเรา จะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
ใส่ห่วงแล้วมีโอกาสตั้งครรภ์ไหมต้องตอบว่ามี
ฮะ
ใส่ห่วงคุมกำเนิดเนี่ยห่วงคุมกำเนิดจะมีอยู่สองแบบ
ค่ะ
ครับ
แบบหนึ่งก็คือใช้เป็นสารทองแดงอย่างเดียว เพื่อขัดขวางการฝังตัวของตัวอ่อน อีกแบบหนึ่งคือเป็นห่วงแบบที่ใส่ฮอร์โมนไว้ มักจะมีผลขัดขวางทำให้สภาวะในช่องเอ่อในตัวมดลูกไม่เหมาะต่อการฝังตัวของตัวอ่อน
เคยไหมที่แฟนเราเนี่ยชอบทำร้ายจิตใจเรา
เคยครับ
พูดใช่ไหม
ครับนั่นแหละครับคำพูดบางที
เขาพูดว่าอะไรแฟม
ว่าเราว่าเราขี้เหร่
ว่าเราขี้เหร่ด้วย
ว่าเราขี้เหร่
ทนได้ไหมกับพฤติกรรมพวกนี้
ทนครับทน
อดทน
ผมรักไงพี่
ได้หลายหรอได้หลาย
ทน
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว